จ่าอากาศโทวุฒิชัยมาสุขครับนักชกทีมชาติไทยรุ่นน้ำหนักไม่เกิน64กิโลกรัมครับผม กว่าจะได้ไปโอลิมปิกคือมันต้องคัดในโซนเอเชียก่อนแล้วก็เพื่อที่จะไปคัดใน World Championship ต่อครับผมคือเส้นทางมันก็ยากใน ก็ตั้งแต่ผมคัดโอลิมปิกได้มาผมก็ได้ไปเก็บตัวต่างประเทศ 2-3 ประเทศครับก็มีคิวบาแล้วก็มีที่อังกฤษครับผมก็ได้ออกแข่งต่างประเทศเรื่อยๆก็ได้ประสบการณ์ดีๆกลับมา ครับโปรแกรมการฝึกซ้อมก็อยู่ที่สตาฟโค้ชนะครับประมาณหนึ่งสตาฟโค้ช มีวางโปรแกรมไว้เดือนเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนเลยครับอาทิตย์นี้ทำอะไรเขาวางโปรแกรมมาตั้งแต่นานแล้วก็จะมีการวิ่งการ เล่นเชิงเล่นคู่ชกลมแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองเพื่อที่จะนำไปใช้บนเวทีครับ เป้าหมายของผมคือทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดแค่นั้นพอครับคือเกมกีฬามีแพ้มีชนะมีอภัยมันเป็นปกติของเกมกีฬาแล้วคือของเราแค่ว่าทำร่างกายของเราเต็มร้อยฟิตร่างกายของเรามันเต็มที่เพื่อที่จะไปสู้ศึกในโอลิมปิกนี้ครับผมคิดว่านักกีฬาถ้าขึ้นไปบนเวทีแล้วผม เชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้รับชัยชนะกลับมาแน่นอน ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยครับช่วยเชียร์ทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนที่ไปแข่งในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ผมเชื่อว่านักกีฬาไทยทุกคนจะทำหน้าที่ตรงนั้นเต็มที่แล้วก็ ทำให้คนไทยมีความสุขแน่นอน
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย